ไทยเลยแม่งมากั้นในสยามพารากอนดิสคัฟเวอรี่ สยามเซ็นเตอร์ของมันหมดที่ดินทางนั้นของมันหมดตึกของมันหมดพารากอนของมันเคปินสกี้ของมันทุกอย่างแม่งของมันหมดโอ้ยเหี้ยแม่งเผาสยามสแควร์เรียบเป็นหน้ากองเลยไม่มีใครรู้แม่งเผาแบบงูยิบไม่มีใครรู้ทุกคนมาข่าว357 90เป็นไทยรัฐเดลีนิวข่าวสัตว์ข่าวมติชนเหี้ยไม่มีใครกล้าออกเลยออกเซ็นทรัลเวิลด์โดนเผาอ้าว ทุกคนแม่งด่าเลยนปช.ซื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองแม่งใส่ใหญ่ดูมันเล่นเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผาบ้านเผาเมืองแต่ไม่มีใครบอกว่าเผาสยามสแควร์อ่ะและหลังบิ๊กซีเผาลาบเรียบเหมือนกันหมดโมคียะสัญญาเช่าทั่วเกลี้ยงหมดเลยกลับมาเริ่มต้นใหม่แม่งสร้างใหม่เลยสวยเลยสวยเลยไปดู <coughs> เสร็จแล้วไง สงสัยนปสลายชุมนุมไปแล้วปี53เรียบร้อยหมดวันที่19พฤษภา ทุกคนยอมทุนมอบตัวว่าหัวหน้าแกนนำมอบตัวหมด เหลืออยู่คนกลุ่มหนึ่งแม่งหนีเข้ามาซ่อนอยู่ในตัวเขตอภัยทาน ไอ้น้องโบน้องเบอร์ไอ้ไม่ใช่น้องโบนี่ ชื่ออะไรวะ อะไรแม่น้องอะไรแม่น้องเกดอ่ะน้องเกดพยาบาลอ้วนๆมันอยู่ในนี้ แม่งว่าใครสั่งอีเทพภูมิโลขาทางนี่เวลานี้แม่งสั่งไอ้บิ๊กเหลือทำรัฐประหารเป็นคนบอกไง บอกมึงไปยิงทิ้งแม่งหมดเลยสงสัยมันจะรับรู้เห็นการเผาสยามสแควร์เอาแล้วดิอะไรนี่นะไอ้เราก็งงที่อยู่ดีๆมันเลิกกิจการไปแล้วนี่หว่าทำไมแม่งสั่งทหารไม่กี่คนทหารมาไม่กี่สิบคน แม่งยิงใหญ่เลยเว้ยยิงจนตายหาแม่ไอ้น้องโอน้องเก๋ตายหาไอ้แม่น้องเก๋ก็หายไปเลยตอนนี้ไม่ได้ข่าวว่าแม่งตีดัมมี่ที่หายหมด สเปซปงสเปซโตที่หายหมดไอ้นี่ก็ผีการพนันมีเท่าไหร่ก็หมด แล้วท่านทั้งหลายผมถามดีว่าแล้วเรื่องสยามสแควร์มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยบางเวลานี้ก็ยังไม่มีใครพูดอีก ไปฟังคลิป30ละเอียดยิบเลย มันสร้างสยามสแควร์สร้างมายังไงนนทนันสร้างแล้วนนทบันโอบายาชิมารุเซมันรวมกันเป็นบริษัทใหญ่โตแล้วโอบายาชิมารุเซตอนหลังกลายเป็นมารุเซเฉยๆแม่งมาสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินประเทศไทยทั้งหมดของแม่งหมดไม่ว่าเฮียอะไรจับลงไปตรงไหนที่ดินตรงไหนของแม่งหมดจับลงไปตึกไหนของมันเคปินสกี้ของมันมันซื้อมาให้ทางเคปินสกี้โลกไปสวิตเซอร์แลนด์นี่โอ้โหโรงแรมแม่ง6 ดาว6 ดาวนะ เข้าไปดูโอ้โหลูกพ่อภูมิโลขาถางแม่งบลมเทิมเลยอยู่ไหนเฮ้ยทำไมลูกไปเฮียนี่ไปอยู่ในนี้เปล่าแล้วแม่เก๋เล่าว่า president อ้าวชิบหายประธานกรรมการใหญ่เคปินสกี้ แล้วผมถามดีว่า ตกลงประเทศนี้เนี่ยมึงไอ้เหี้ยมึงรวยถึงขนาดมึงเข้าไปเนี่ยไอ้นิตยสารฟอร์บมันพูดจนปุ๊บว่าแม่งมีเงินตั้ง3 ล้านล้านแม่งรวยที่สุดในโลก3 ปีซ้อนมึงเอาไปจะมึงทำได้ยังไงว่า3 ปีซ้อนรวยที่สุดในโลก ไอ้พวกกษัตริย์บรูไนอังกฤษโอ้ยส้นตีนสู้แม่งไม่ได้หมดเลย แม่งไปไกลๆเลยญี่ปุ่นมึงไปไกลของแม่งอันดับหนึ่ง รู้สึกจะซาอุดิอาระเบีย อันดับ2อันดับ3และอันดับ4รู้สึกจะเป็น <coughs> เนเธอร์แลนด์หรือไงใช่กษัตริย์เนเธอร์แลนด์อันดับ4มันอันดับ1นะเว้ยบรูไนอันดับ5นะ อังกฤษอันดับ9เลยญี่ปุ่นอันดับ12แล้วแม่งอันดับ1ก็มันท่านทั้งหลายเอามาหัวแม่ตีนคิดว่า มันรวยอยู่ในโลกได้ไงวะ ฮะขนาดอังกฤษญี่ปุ่นยังไปไกลเลยมันเป็นไปได้ไหมความเป็นจริงอ่ะ นี่เรื่องราวสยามสแควร์ที่มันเริ่มต้นนี่เรื่องราวไทยอินเตอร์แล้วมีอีกเยอะโอ้เล่าแล้วก็โดยฟังคลิปเก่าๆพูดมาแล้วพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วก็น่าเบื่อ ไอ้ผมมันเบื่อนะแต่ผมก็ยินดีที่จะพูดเพราะไอ้คนใหม่ๆมันไม่รู้เรื่อง เพราะอะไร มันไม่เคยรู้เหี้ยอะไรเลยจนกระทั่งไอ้รัฐประหารชุดนี้เกิดขึ้นมาถึงสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบ้านเมืองนี้มันเป็นอย่างนี้วะพอมันเป็นอย่างนี้มันก็เข้ามาเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็มาเจอคลิปไอ้บรรพต มันเจอคลิปไอ้บรรพตมันฟังบอกเฮ้ยใช่ของไอ้บรรพตมันเว้ย แต่ถ้าตัวโดนหมด <coughs> เอาละ <coughs> วันนี้ก็คุยการเมืองก็สั้นๆนะเพราะเดี๋ยวจะตอบคำถามแล้วก็ปิดรายการเลย การเมืองที่คุยต่อไปนี้ก็คือเรื่องโหนเอาทีคือพม่านี่โหนอีทีดังมาก2 วันก่อนก็มีคนเอาโหนอีทีมาอธิบายให้ฟังผมก็ดูแล้วว่าคนที่มาอธิบายตอนหลังเนี่ย ผมไม่อ่านเจอเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นอย่างที่คนคนนี้เอามาพูดก็คือว่า เรื่องราวเนี่ย มันไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นจบกับปี59แต่เรื่องราวมันน่าจะเกิดขึ้นในปี57เนี่ยแล้วไปจบในปี58ปีหน้า แล้วถ้าดูจากการเมืองตอนนี้เนี่ยผมว่า เริ่มต้น ช่วงเนี้ย จะเริ่มต้นไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีก็คือยังไงเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน set zero กันอีท่าไหนแล้วตกลงกันอีท่าไหน พอทำรัฐประหารแล้วถึงกลายเป็นอย่างนี้ ท่านทั้งหลายอย่าดูเลย ไอ้เลเนี่ยมันปล่อยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับออกนอกประเทศ ถามว่า ไอ้เลทำไมกล้าปล่อยเพราะไอ้เลมันกลัวในความเป็นจริงว่าต่างชาติมองมันติดลบมาก ถ้ามันกั้งนายกยิ่งลักษณ์ไว้จะติดลบมากกว่านี้ สอง <coughs> ความที่มัน เป็นคนชาญฉลาดอัจฉริยภาพสูงมากมันก็เลยคิดอะไรไม่รู้เรื่องมันก็เลยปล่อย ในขณะที่อีเปรมเนี่ยไม่ยอมปล่อยแต่อีเปรมเนี่ยสั่งไอ้ฮิตเลไม่เดิน เพราะอีฮิตเลมันระแวงอีเปรมว่าอีเปรมจะแย่งเอาตำแหน่งนายกไปไม่เดิน อีเทพภูมิโลขาทาง มันก็หลอกเงินเอาเงินมาให้หมื่นล้านให้ฮิตเลมันทำรัฐประหาร มันหารแล้วทำรัฐประหารเสร็จตอนนี้เนี่ย สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือว่าฝ่ายเสื้อแดงทั้งหมดเนี่ยโดนหมดใครไปรายงานตัวมันทรมานถึงตายถ้ามีเงินมันคุณเอาเงินไปมันก็เอาเงินถ่ายปล่อยตัวมาได้แต่มันก็ยัง stalking อยู่ก็คือเฝ้าดูแลคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครหนีได้ให้หนีให้หนีผมถึงบอกว่าให้หนี ผมพูดแต่แรกว่าให้หนีแต่ก็มีบางคนนกต่อ ชวนไปมอบตัวแล้วก็ได้เงินไปก้อนหนึ่งแล้วไปมอบตัวใครไปมอบตัวถือว่าโง่มาก นอกจากอาจารย์บางคนที่เขาคิดว่าเขาไม่น่ามีอะไรเสียหายก็โอเคเราก็เข้าใจ แต่ความเป็นจริงนปชเสื้อเหลืองเสื้อแดงในเวลานี้นี่อาการหนัก อาการหนักเพราะอะไร เพราะว่า เหมือนอะไรเลยเหมือนกองทัพไม่มีหัวไม่มีแม่ทัพไม่มีแกนนำการจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีแกนนำมีจุดที่ให้ยึดเหนี่ยวเป็นสรณะที่พึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิมันจะต้องมีอะไรยึดมั่นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่นี่ <coughs> คนเสื้อแดงหรือคนที่รักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศไม่มีอะไรยึดไม่มีอะไรจะทำแล้วไม่รู้จะไหลไปทางไหน ไม่รู้จะไหลไปทางไหน <coughs> อ่านเรื่องโหนอีทีพูดเนี่ย ประเทศนี้ไม่ใช่จบในปี59น่าจะจบในปี58นี่คือสิ่งที่โหนอีทีพูดแล้วคนนั้นเอามาเขียนเนี่ยผมว่า มันยังไงอ่ะมันมีเหตุผลกว่าถึง59ตอนนี้พอนายกยิ่งลักษณ์ออกไปปั๊บเนี่ย แล้วผมถามว่าอันนี้โหนเอาทีผมชื่อคืออีทีของพม่าเอาทีนี่ของประเทศไทยนะนี่โหนเอาที พอโหนอีทีพูดไอ้วาลินก็มาพูดตามโหนอีทีผมไม่สนใจเลยโหนพวกนี้ไอ้โหนนี่โหนเขี้ยโหนหาเหวเลยเต็มไปหมด ไอ้อะไรไอ้สีตุลาหาอะไรไอ้เก่งกาจจงใจพระมันไม่เคยเดาเหี้ยอะไรถูกพวกหาเนี่ยแม่งเดาแล้วถูกอีกข้างกลับอีกกลับกันไปกลับกันมามันบอกฝนตกฝนไม่ตกฝนไม่ตกตกคือพวกนี้ แต่นี้โหนเอาทีเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องมาเชื่อบรรพต นะ แต่โหนเอาทีเนี่ยมองจากประสบการณ์ <coughs> ผมถามง่ายๆหลังวันเกิดนายกทักษิณยิ่งลักษณ์กล้ากลับมาไหมเนี่ยในขณะที่มันตั้งรัฐบาล แล้วมันเป็นบ้าไปแล้วมันสั่งทุกอย่างหมด กลับมานี่นานเหนื่อยนะเหนื่อย <coughs> ความปลอดภัยเป็นศูนย์ การดูแลเป็นศูนย์ แล้วถ้า ดีที่สุดสำหรับนายกยิ่งลักษณ์ก็คือตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น แล้วก็ประกาศว่าฉันนายกยิ่งลักษณ์รัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่ พวกมึงกบฏ พวกมึงทำรัฐประหารแล้วพวกมึงทำรัฐประหารจริงมาจริง แล้วทำรัฐประหารมีใครรับรองไม่รับรองมาไม่มี แล้ววันที่มึงไปรับพ่อมึงก็รู้แล้วแหกตา มึงไปเขาเรียกรัฐธรรมนูญ A4 แม่งมีอยู่ใบเดียวในนั้นเขียนว่ากูรักมึง ในนั้นเขียนว่ากูรักพ่อกูแค่นั้นแล้วก็ไปรับจากพ่อกูแล้วพ่อกูบอกกูไม่รู้กูป่วยแม่เขียนอยู่ตอบในนั้นเขียนอยู่ 2-3 ประโยคแล้วกูรักพ่อไอ้พ่อก็เขียนตอบผมว่ากูไม่รู้กูป่วยแล้วกูก็ A4 ให้มึง แล้วภาพที่ออกมาก็เห็นชัดๆไอ้เหี้ยตอนมึงกราบตีนพ่อมึงนะมึงก็ไอ้ตัวไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณไอ้ทหารเล็กแม่งหายตัวหมดไอ้โคมฟงโคมไฟแม่งก็หายตัวแล้วมันก็ตัดต่อเป็นหนังวิดีโอแล้วก็วายโอ้โหเร็วชิบหายเลยแม่งมึงเดินผ่านหน้ากล้องแวบเดียวหายไปตลอดเรื่องเลย แม่งยิ่งกว่าไอ้อะไรวะไอ้สปิลเบิร์กสร้างหนัง แล้วถ้าผมอ่านนี่ผมพูดไปเลยนะผมโหนทายเลย พูดไปเลยว่า แต่จริงแค่ผมไม่รู้นะ สมมตินายกยิ่งลักษณ์ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น โดยอ้างอิงถึงรัฐบาลเพื่อไทยที่เคยถูกทำรัฐประหารเนี่ย ในขณะที่ ยังไม่มีใครตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นได้เลยเนี่ย มีแต่องค์กรอะไรที่จะไปต่อสู้กับประชาธิปองค์กรสนับสนุนประชาธิปไตยต่อสู้เผด็จการเนี่ย มีแต่องค์กรนี้ของคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเนี่ยกับคุณจักรภพเพ็ญแขผมถามดิผมเคยพูดเสมอตั้งแต่มาผมพูดมาตั้งแต่ทำรัฐประหารมา2 เดือนบอกว่า ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยคนที่ตั้งได้มี2 คนคือนายกทักษิณกับนายกปู เพราะอะไรหนึ่งบารมีถึงสองมีความชอบธรรมที่จะทำแต่ถ้าสมมติคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเมืองต่างชาติไม่กล้าเพราะอะไรมันติดนายกปูไงเพราะไม่รู้นายกปูจะเอาไงนายกปูไม่แสดงอะไรเลยแล้วแสดงได้ไหมตอนนั้นแสดงไม่ได้ต้องเล่นบทอย่างเงี้ยหลบกูเต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาบอกกูไปปุ๊บกูปูปุ๊บกูตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นปั๊บมีหัวขึ้นมาทันที อย่าทำเล่นนะครับ มันเป็น psychology effect ที่รุนแรงมากมีหัวขึ้นมาทันทีมีองค์กรขึ้นมาเป็นรูปธรรมเลยแล้วมี legitimacy มีความชอบธรรมในตัวของมันเองเป็นรัฐบาลที่มีความชอบธรรมครม.ทั้งคณะยังอยู่นะครับยังอยู่ แต่จะทำงานไม่ทำงานนั่นอีกเรื่องแต่รัฐบาลพลัดถิ่นสำเร็จแล้วครับถ้านายกยิ่งลักษณ์เพียงแต่ประกาศออกมาเท่านั้นเป็นเรื่องเป็นราวฉันขอตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นจากประเทศไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าตอนนั้นทุกประเทศเขาให้ตั้ง ในยุโรป คุณจะฝรั่งเศสเยอรมันไปเลยในทง อเมริกาอังกฤษผมเชื่อว่าเขาให้ตั้งหมด ผู้เวลานี้เขา sanction ในคณะรัฐประหารนี่เต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลที่จะไปต่อต้านนายกยิ่งลักษณ์ ถ้านายกยิ่งลักษณ์ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นตูมปุ๊บ ทุกประเทศเนี่ย ratify ขึ้นมาทันทีนะ คือพูดง่ายว่า all road to ยิ่งลักษณ์ มันเหมือนสมัยก่อนที่บอก all road to Rome นะแล้วมายุคพระเจ้าหลุยส์ที่14บอก tout la route à Paris all road to Paris เหมือนกันเลย all road to Rome ทุกถนนมุ่งสู่โรมทุกถนนมุ่งสู่ปารีสเพราะสิพระเจ้าหลุยส์ที่14ปารีสเจริญสูงสุดสมัยโรมันก็เจริญสูงสุดอ่ะพอมาถึงตุ้งอันนี้ก็ all road to นายกปูเลยอ่ะถูกป่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นว่าทั้งโลก ratify นายกปูความไม่ชอบธรรมยิ่งหนักขึ้นเลย กับใครอ่ะกับอีเทพภูมิโลขาถางเขารู้หมดแล้วอีเทพภูมิโลขาถางอยู่ข้างหลังอีเปรมอยู่ข้างหลังแล้วตาถามว่ามึงจะเดินยังไงในขณะที่ทุกประเทศมุ่งไปสู่นายกปู ประชาธิปไตยเสื้อแดงทั้งหมดซึ่งไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะวิ่งยังไงเดินยังไงทุกคนก็มุ่งไปสู่รัฐบาลพลัดถิ่นโดยมีนายกปูเป็นนายก แล้วเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็ลงใต้ดินแล้วก็เล่นกับมึง ส่วนจะลงใต้ดินเล่นไงผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่บอก บอกแค่นี้ดีกว่าถึงรู้ก็ไม่บอก ผมเชื่อด้วยส่วนตัว ว่านายกปูไม่กล้ากลับมา ไม่กล้ากลับมา ยิ่งผมพูดอย่างนี้ยิ่งไม่กล้ากลับมาใหญ่ ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นแล้วเร็ว <coughs> เร็วเพราะอะไร ผลไม้นี่มันสุกแล้วครับ <coughs> มันต้องตั้งถ้าไม่ตั้งมันเน่าครับมันเน่ากินไม่ได้ ท่านไม่เห็นว่าต่างชาติมัน sanction ในรัฐประหารชุดนี้ประเทศไทยจนเวลานี้เนี่ยแม่งเจ๊งชิบหายหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเนี่ย นี่อะไรอ่ะ นี่คือ timing เวลาที่ผมบอกไง ว่าลูกดิ่งมาตรงลงมาถึงปลายคานแล้วถึงดีดมันขึ้นมาได้มันจะขึ้นไปสูงสุด แต่ถ้ามันผ่านจุดโมเมนตัมมาดีดยังไงมันก็ไม่สูงเผลอๆดีดแล้วมันไม่ขึ้นด้วย นี่ไง ต่างชาติ sanction มัน officially นะ ประกาศออกมาแน่นอนเลย UN บอกกู sanction มึงทั้งประเทศเลย เงินแม่งก็หมดติดลบที่ผมบอกติดลบ600,000 ล้าน ท่านนักท่องเที่ยวหายไป2 ล้านล้านผมถามว่ามึงจะทำยังไงเนี่ย จะบอกอะไรให้อย่างนะ ผมเชื่อนะผมเชื่อในคำทำนายของไอ้เอาทีตัวผมเองผมว่าตั้งแน่นอน ก็ตั้งเสร็จแล้วผมเชื่อด้วยความว่าจะต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นแน่นอน ในประเทศไทยเนี่ยเร็วหรือช้า มันมีหลักยึดมันมีแก่น มันมีสิ่งที่ให้เลือก ว่าคุณจะเลือกกบฏรัฐประหารหรือคุณจะเลือกรัฐบาลทักษิณที่มันมี legitimacy มีความถูกต้อง นี่คือคำทำนายของผมนะหมอโหนโหนเอาที แต่ถ้าถูกนี่ขอ3 ทีเลยแต่3 คนนะ3 คนนะถ้าคนเดิม3 ทีไม่ไหวทำไม่ได้